ผมจะเอาเสื้อนะครับมาห่อไข่แล้วก็จุ่มลงไปในน้ำร้อนนะ ดูซิว่ามันจะสุกหรือเปล่าฮะ มียูทูบเบอร์อีกคนนึงบอกว่าจะตามมาถ่ายคลิปด้วย อ่า你会说中文吗？หลังจากกลับจากพัทยานะครับผมถึงกรุงเทพแล้วแหละแต่ยังไม่อยากกลับบ้านว่ะอยากกลับไปแถวๆภาคเหนืออีกทีครับก็อยากนั่งเครื่องบินว่ะครับเดี๋ยวไปสุวรรณภูมิไปนั่งเครื่องบินไปภาคเหนือดีกว่ามีน่าจะมีไฟเหลืออยู่นะไปเลยเดี๋ยวสุวรรณภูมิ ใกล้ถึงแล้วข้างหน้าครับผมดูดิยังสวยเลยสุวรรณภูมิ โอเค นี่ครับทุกคนโอ้โหตั๋วรอบสุดท้ายพอดีอ่ะไปเชียงใหม่ครับก็เฉียดฉิวมากครับไม่ต้องนอนรอที่สนามบินนะฮะออกเครื่องตอนสามทุ่มก็ได้ตั๋วมาแล้วเดี๋ยวไปเชียงใหม่แล้วก็นั่งรถต่อไปยังภาคเหนือที่แบบคนไม่ค่อยไปกันจริงๆนะครับแบบที่ที่คนน้อยๆอ่ะบนดอยบนอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวไปดูครับแต่ว่าเดี๋ยวไปลงเครื่องที่เชียงใหม่ก่อน ขึ้นเครื่องทันเวลาพอดีครับก็อันดับแรกก็ไปถึงเชียงใหม่ก่อนแล้วกัน ถึงแล้วผมเชียงใหม่เดี๋ยวเราต้องขับรถขึ้นไปถึงที่ปายนะครับอีกสามชั่วโมงตอนนี้ก็ประมาณห้าทุ่มแล้วไปเจอกันบนปายครับ โอเคครับตอนนี้ก็ถึงปายแล้วฮะหลังจากที่นั่งรถขึ้นมา สามสี่ ชั่วโมงตอนนี้เช้าตรู่พอดีครับผมก็เช่ารถมาครับคันหนึ่งแล้ว โอเคหลังจากนี้เราจะไปที่ที่หนึ่งครับที่แบบเป็นดอยแบบดอยจริงๆอ่ะเพราะตอนนี้อยู่ตรงแม่ฮ่องสอนแล้วโอเคไป โอ้ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมแต่ว่าตอนนี้คือหมอกเยอะมากครับตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้ ตรงที่เรายืนอยู่นี้คือหมอกเยอะมากครับคือมองทางนู้นคือแบบ มีแต่หมอกและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดูว่าเธอเป็นหมอกหรือควัน
จะเป็นอย่างหมอกหรือควัน
โอ้โหท่านผู้ชมนะฮะผมพบกับผมดำสดชื่นนะฮะทะเลหมอกยุนไหลนะครับผมโอ้โหสดชื่นจริงๆนะฮะโอ้โหดูตรงนี้ครับเรามาดูกันเลยนะฮะโอ้โหโอ้ดูปลาครับท่านผู้ชมฮะ สดชื่นนะครับอากาศวันนี้แบบสดชื่นจริงๆนะฮะผมทะเลหมอกยุนไหลมองลงไปนี่เป็นเมืองปายนะครับผมโอ้โหทะเลหมอกจริงๆอะครับ โอ้โหนะตอนนี้ผมสดชื่นมากครับโดดลงทะเลหมอกสักหน่อยปะ นะครับผมดูครับต้องมาที่นี่แล้วนะครับปายครับสัมผัสจับก้อนเมฆ ลักษณะตอนนี้นะครับก็คือเราอยู่บนก้อนเมฆเลยอะคือแบบจับไปนี่แบบเป็นเมฆเลยนะฮะสุดยอดเลยนะท่านผู้ชมนะครับผม โอ้ สดชื่นจริงๆนะครับผมถ้าตกลงไปก็สดชื่นเลยนะฮะได้ไปสดชื่นในทะเลหมอกเลยนะฮะ
ลองดูไหม
อ่า
อ่า ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้โหครับผมตอนนี้ก็แบบปงอยู่ไหลมีร้านขายของนั่นฮะอันนี้ค่าน้ำชาครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือเท่าไหร่นะครับ
อ๋อ น้ำชาชุดละยี่สิบบาทครับ
อ๋อนี่คืออาหารจีนครับ
ใช่ครับ
นี่เราอยู่ไทยไหมครับ
อยู่ไทยครับ พวกเราเป็นคนจีนยูนานครับ
อ๋ออยู่นานพูดจีนจีนกลางเลยไหมครับ
ได้ครับ
โอ้นี่เห่า
นี่ครับ
จีบแบบคนจีนเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เออ
มายังไงเนี่ย
เจอเฉยอ่ะ
เออ
สวัสดี
ไม่ไม่แล้วมึงมาทำไมอ่ะ
มาสดชื่นครับผม
ไม่เอาดีๆมาทำอะไร
มามาเที่ยวมาเที่ยว
แล้วมึงใส่ชุดอะไรเนี่ย
หนีหนีจากบ้านมา
มึงหนีออกจากบ้านมา
ใช่ใช่หนีจากบ้านมาแบบ
ที่กูจะมาถ่าย เอ็ม วี เนี่ย ไปดูกูถ่าย
ใช่เหรอ
เอ็ม วี เปล่า
ได้ได้ถ่ายที่ไหนอ่ะ
ที่ไม่ไม่มีมึงตรงนั้นอ่ะ
โอเคไป
เอ้ยแต่กูดีใจนะมาเจอมึงเนี่ย
เอ้ยนี่นะครับท่านผู้ชมครับผมสดชื่นนะครับผมมันบังเอิญเจออะ
ใช่
จริงไหมเนี่ยเอ้ยมันไปจิบชาไปจิบชาไปยี่สิบบาทนี่คือแบบจิบชาแบบสดชื่นนะครับที่ปายคือแบบมีแต่คนดังมาเที่ยวอ่ะเอ้ยนี่ครับเราก็แบบมานั่งแบบ
แป๊บนึงเพื่อน
จิบชา
อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านนะครับ ที่อยู่ในที่
สดชื่นสดชื่นมันแบบหมอกอย่างเงี้ยโอ้โหชาร้อนแต่ว่ากินแล้วไม่รู้สึกร้อนเลย
สดชื่น
อ่า
ได้อยู่
ตามจอกตามจอกกันเฟย
อย่าชนแรงนะ เดี๋ยวมันลวกใส่มือ
นี่นะครับก็แบบชาอูหลงข้างในแบบเป็นอย่างงี้ที่เขาใส่มาเมื่อกี้นะเป็นใบชาแบบน่าจะแบบคือที่นี่นะครับเป็นแม่ฮ่องสอนมีวัฒนธรรมคล้ายๆจีน
Okay.
ไม่ไม่น่าคายนะว่าใช่เลย
เออเหมือนจีนเลยตอนนี้ครับสักหน่อยไป
Okay.
ล้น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 
ชงฉียากุชาชูยาซื่อเหงาจังนะดูมันนี่ยังเหงาหนาวนี้กอดใครหนาวไหมกอดกันอ่
ล้นล้น
เฮีย
า สดชื่นโอ้โหครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่หมู่บ้านจีนครับผมเหมือนตัวนี้จะเป็นสถานที่เก่าก็คือทหารจีนเนี่ยสมัยก่อนสามก๊กอะไรเงี้ยเขาย้ายมาอยู่ตรงนี้หนีมาอยู่ตะเข็บชายแดนแล้วก็สร้างหมู่บ้านนะครับตอนนี้คือแบบเป็นหมู่บ้านจีนแท้ๆเลยดูดิมีภาษาจีนด้วยคือที่ปายนี่เหมือนจีนมากครับนี่มีมีม้าของแบบสามก๊กอะครับอันนี้ตัวนี้แบบว่าผ่านการรบมาแล้วประมาณหลายศึกโอ้แม่สาวน้อยมันจะเตะแล้ว
โดนแน่นอนอ่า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 
มันจะปิดแล้วเนี่ย โอเคเราไม่เข้าไปใกล้มันเดี๋ยวมันจะเตะแล้วนะฮะก็เดี๋ยวมาดูหมู่บ้านจีนนะครับ
สักชุดไหมดำ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวบินได้จะใส่แล้วบิน
อ่า
จริงๆแล้วหม่าล่าเนี่ยมาจากประเทศจีน ซึ่งหม่าล่าของแท้ต้องเป็นอย่างนี้ครับทุกคน ถ้าใครที่แบบอยากกินหม่าล่าของแท้นะครับผมก็ต้องมาที่นี่ของจีนแท้ๆเลยครับ ไม่มีภาษาไทยเลย
อ่า
Made in China ของแท้เลยครับ ก็มาที่นี่ได้ถุงละสี่สิบบาทเองอ่ะ โอ้โห
สามถุงร้อยจ้ะ
สดชื่น สามถุงร้อยโอ้โหสดชื่นครับ ถ้าให้ฟรีก็สดชื่นกว่านี้เลยครับ
เฮ้ยเราซื้อนี่ไปแล้วนะ
ชาวบ้านหมู่บ้านจีนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า你会说中文吗？
会。
我从曼谷来。
你从曼谷来啊？
对对。
对啊，我们这里有那个带回去的那个红酒啊，还有
อ่
红酒，
其他的茶叶啊这些。
า อ่า
红酒是什么？
红酒，对，这个歪呀，
อ๋อไวน์
对，泰语的话叫红酒，呃，中中文的话叫红酒，
红酒อ่า
呃，那个泰语的话叫歪嘛。
อืม อ่า
อ๋อเขาบอกว่าไวน์ภาษาจีนพูดว่าหงจิ๋วหงแปลว่าสีแดงนะครับจิ๋วแปลว่าเหล้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
นี่คือแบบอะไรไงอ่ะดำดดมพูดจีนได้อ่ะอึ้ง
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเพิ่งรู้ว่าฉลาด
ไอ้คนจนบ่มีวาสนา จะไปขี่ฮอนด้าหรือยามาฮ่าไปได้จะได้ โอเคครับผมตอนนี้ก็แบบหลังจากที่ไปดูหมู่บ้านอะไรมาเสร็จก็อยากสดชื่นอีกแล้วครับ อยากสดชื่นอีกทีนึงที่ปายนะครับมีน้ำพุร้อนเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยเราไม่ต้องบินไปญี่ปุ่นนะครับ เราสามารถมาแช่น้ำร้อนที่ปายได้เลยนะ ก็ไปไปแช่น้ำพุร้อนดูว่าจะมันจะเป็นยังไงนะเขาบอกว่าแช่แล้วแบบสบายผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ก็ช่วงนี้ซ้อมมวยเยอะนะครับ ก็ถอดเสื้อได้ครับผม
อา
ต้องถอดเสื้อลงไป่แช่น้ำพุร้อนธรรมชาติเลยนะ
อ๋อ
แบบข้างล่างเป็นลาวาครับแล้วแบบมีน้ำขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เลยแบบน้ำก็เป็นน้ำร้อน
อืม
ไปโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะเอาเสื้อนะครับมาห่อไข่แล้วก็จุ่มลงไปในน้ำร้อนนะเพราะว่าไม่อยากเอาพลาสติกลงไปเสียต่อสภาพแวดล้อมครับเราต้องช่วยกันดูแลนะฮะเสื้อขึ้นมานี่อาจจะสะอาดเลยนะครับ
ดำดำยังไม่หมดเหลืออีกสองฟอง
นะครับ อ่าโอเคแล้วเราก็หย่อนลงไปเลยครับโอเคครับผมอ่าต้มไปขอร้านวิวนะอุตส่าห์นั่งรอต้มไข่ให้
ดำ
ฮะ
ถึงเวลาแล้วหลับเลย
อ๋อโอเคไปดูไข่กันดีกว่าครับทุกคนดูซิว่ามันจะสุกหรือเปล่าฮะท่านผู้ชมฮะอุ้ยร้อนร้อนอืมมาแล้วครับไข่มาแล้วฮะ
โห
ร้อนร้อนร้อนโอเคเราจะดูกันนะครับว่าไข่มันจะสุกหรือไม่นะฮะทริปนี้เราจะได้กินไหมเฮ้ยเฮ้ยสุกว่ะโอ้โหสุดยอดครับ
เฉย
โอ้โหสุดยอดครับ
เฉยร้อนร้อนร้อนระวัง
แบบพอดีเลยอะ
อย่างมาตูมอะครับ
แบบไม่ได้เฟกนะอันนี้คือแบบต้มจริงๆเลยแล้วแม่งสุกจริงอ่ะเฮ้ยยืมซีอิ๊วหน่อย
อ่าพูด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 
เอาปะเอาปะ
เอามามามา
พูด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 เฮ้ยพูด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 
แต่ซีอิ๊วกูสีเหลืองๆนะ
บีบซีอิ๊วใส่มาบีบซีอิ๊วใส่มาบีบปริ๊ดอ่า
อ่า
อืมเอ้ยเอ้ยพอดีเลยอ่ะ
อ่าไหนขอดูหน่อยค่ะ
ไอ้ที่สั่นๆนี่คือมันอร่อยมาก
เฮ้ยมันมันมันสัตว์อร่อยมากอืม ร้อน โอเคครับตอนนี้คือแบบเริ่มอิ่มแล้วเห็นได้ยินเสียงช้างอยู่แถวเนี้ยเดี๋ยวไปหาช้างกัน ไปอาบน้ำให้ช้างเลยอยากไปขี่ช้างอะ
ไปเถอะเริ่ม
โอ้โหตอนนี้ก็มาเจอช้างแล้วครับน้องก็รอเราอยู่นะครับน้องครับผม เอาไปกิน ใครอยากมาให้อาหารช้างแบบนี้ก็ที่ปายได้นะครับเนี่ยที่ปาย
อืม
Elephant Camp ตัวนะครับผมก็ช้างเชื่องมากครับที่นี่ อ่าช้างกอดเฉย
อื ม
เฮ้ยทุกคนครับก่อนที่จะไปอาบน้ำช้างนะครับมียูทูบเบอร์อีกคนนึงบอกว่าจะตามมาถ่ายคลิปด้วยครับวันนี้เขามาแล้วครับ
ว่าจะจีบอยู่แต่กูมีเมียแล้ว
อ๋อเอาดาว
อ้าว
พามา
มาไงครับเนี่ย
มาตามหาแฟนไง
จริงเหรอครับ
อืม
มาตามหาแฟนไง คนไหนอะ
อืม คนไหนอีกล่ะ
อ่าคนไหนนะ
อืม คนไหนนะ
เร็ว
อ๋อนี่
คนไหนนะ
ไปทริปด้วยกันครับเดี๋ยวไปอาบน้ำช้าง
ฮัตจ้า
โอเคครับผมก็
อย่า
ย้ายช้างมาตัวนี้นะครับเพราะตัวใหญ่เพราะว่า
มึงมาไงนะเอาเงี้ยมึงมาไงวะเนี่ย
กระโดดข้ามมากระโดดข้ามมา
ใช่เหรอตามนม
ใช่ใช่เพราะว่าตัวนี้ต้องเอาไปอาบน้ำ
อยู่กับคนของแกไปเดี๋ยวเราบังคับให้โอเคนะ
เอ้ย เอ้ยไม่ใช่ดิอย่างนั้นไม่ใช่นะเพื่อน
อะไรแชมป์
เอ้า
อะไรฮึ
เฉยเลย ก็มาดิครับ ก็เดินไปสิครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูที่ต่อไป โอเคครับผมหลังจากที่อาบน้ำให้ช้างเสร็จเขาตามผมมาด้วย ก็ตอนนี้เรารวมแก๊งกันแล้วระหว่าง เค อาร์ เค นิดเนยแล้วก็ดาวดาวครับผมเดี๋ยวถัดไปเราจะไปขับ
เออดาว
เอ ที วี ด้วยไปเลยนะครับ
Let's go.
ทุกคนครับเดี๋ยวมาดูนะฮะฉาก love scene
อืม อืม
ไปไหน
ไปแล้วไปแล้วครับ
ไปเลย
ไปล้างหน้าใช่ไหม
ไปขับ เอ ที วี ด้วย สนุกมากครับผม
โอ้ย
ทุกคนครับดาวพาผมจะเข้าป่าเมื่อกี้
หลายรอบมาก
แต่ไม่ได้ถ่ายนะคือแบบเข้าไปในป่าข้าวโพดข้าวโพดล้มไปประมาณสิบกว่าต้นอะ
อย่าไปบอกเขาดิเขารู้หมดแล้วอ่ะ
ไม่จ่ายก็ได้นะข้าวโพดล้มประมาณสิบกว่าต้น
ต้องใช้กล้ามเนื้อแขนแบบเยอะมากๆเลยอะ
ใครที่อยากมาขับ เอ ที วี ก็มาที่ปายนะครับบอกเลยว่าจังหวัดปายเป็นจังหวัดที่เหมาะต่อการเที่ยวกับเพื่อนกับแฟนหรือเที่ยวคนเดียวก็ยังได้นะปายหนาวแต่ปายไม่เหงาเลย
ใช่ อย่างคนอกหักอย่างดาวก็มาเที่ยวได้นะ
มาคนเดียวได้แล้วมึงทำไมชวนกูอ่ะ
อ่ะ
อะไร
ตอนไหนวะเนี่ย
เราบังเอิญเจอกันไม่ใช่เหรอ
อ่า
เหมาะสำหรับคนโสดอ่ะ
ใจ สำหรับหนีออกจากบ้าน อี พี นี้ผมก็ยังไม่กลับบ้านอยู่ดีนะแต่ตอนนี้ก็เริ่มเหนื่อยแล้วเดี๋ยวจะไปพักผ่อนซะหน่อยก็โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมโดนเรียกตัวมาที่โรงเรียนปายครับน้องๆนักเรียนอยากฟังยูทูบเบอร์พูดครับทั้งแชมป์ทั้งเนยทั้งดาวโดนเรียกมาหมดเลยครับ
ใช่ครับคือวันนี้ผมจะมาให้ความรู้กับน้องๆที่
จังหวัดแม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอปายนะฮะ
อำเภอปะจาก
แบบกระทันหันมากนะผมไม่ได้เตรียมตัวมาเลยต้องมาพูดเดี๋ยวดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงนะ
ร้านเกมที่อยาก
อย่ามองคนที่ภายนอก
พี่จำได้ไงอะคะ
เธอบอกว่าไม่ใช่ฉันที่ทำให้เธอนั้นยิ้มได้ไม่อยากจะเป็นพี่น้องแค่นับเป็นแฟนคงไม่ใช่เปรียบเธอเป็นเจ้าหญิงอยู่ในวิมานของเจ้าชายต่อยรักเธอเท่าไหร่เธอก็คงไม่หันมอง
เธอบอกว่าไม่ใช่ฉันที่ทำให้เธอนั้นยิ้มได้แค่อยากจะเป็นพี่น้องแค่นับเป็นแฟน
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะหนีออกจากบ้านมาที่ปายของเราปายหนาวนะแต่ปายไม่เหงาเลยถ้าได้มากับคนเยอะๆนะครับผมแล้วก็มีอะไรให้เล่นเยอะมากสำหรับหนีออกจากบ้าน อี พี นี้นะฮะก็สนุกครับผม
สนุกค่ะ
ธรรมชาติแล้วก็ adventure หลายอย่างอ่ะ
ค่ะ มันมีความสุขอ่ะ
แช่น้ำพุด้วยมีความสุขเพราะอะไรครับ
อืม เพราะว่ามาที่ปายไง
อ๋อโอเคครับ
เออ ไม่ใช่เพราะอยู่กับดำ ฮะ อุ้ยอยู่กับดำเหรออุ้ย
เขาบอกห้ามเสือกไอสัตว์ เออ
อี พี หน้าใครอยากให้ไปไหนก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับผมก็แล้วกดไลค์ให้เยอะๆด้วยชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ได้คุณแกลืมกด
ค่ะ
subscribe ครับผม
ไปเอากันที่
ชอบสาวเหนือว่ะ สำหรับทริปนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาที่ปายเลยนะครับได้เห็นธรรมชาติสวยงามของไทยเห็นวัฒนธรรมและสิ่งที่ผมมีความสุขที่สุดก็คือได้เห็นรอยยิ้มที่ผมได้มาสร้างความสุขให้กับน้องๆที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน และที่สำคัญครับ สาวเหนือก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย